สนใจจะมาเก็บก็ เข้ามาได้นะ เพราะว่าอยู่กับเซิร์ฟ Korea นะก็ตี้น่าจะยังไม่เต็มนะผมวันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าตี้เต็มหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราไป รับชมกันเลยเนาะ นี่เป็นอีกตัวนะครับผมที่เพิ่งได้รับเพิ่งรับมานะมาเอาเก็บชุด เก้าสิบ นะครับ ส่วนตัวหลักนั้นตอนนี้ฟาร์มเลเวลอยู่ชั้น สี่สิบเจ็ดขีดสอง นะครับ ปล่อยตีตาปล่อยตีไปปล่อยมาโคไว้นะครับ ปั่นค้อนไปปั่นขวานไว้นะครับ เก็บค่าโปรอีกสายเดียวก็จะ เก้าสิบ ครับ สวัสดีครับคุณโอเวอร์คิวสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ขอทำการกดไลค์กดแชร์สักแป๊บนะครับผม ขอทำการกดไลค์กดแชร์คลิปตัวเองแป๊บหนึ่งนะ นี่เราห่างหายกันไปนานนะครับผม จับแจกเลยปะวะ เดี๋ยว สวัสดีครับคุณปากกระพงศ์สวัสดีครับ ยังไม่ได้ทำหน้าปกแจกเลยอ่ะว่าจะแจกอยู่อ่ะเออ แจกแปดรางวัลฉลองคนฉลอง พูดเร็วไป แจกรางวัลฉลองครบรอบแปดร้อยซับนะครับ ยังไม่ได้ทำหน้าปกเลย เดี๋ยวต้องไปแจ้งในกลุ่มก่อนนะครับ เพราะอยากให้คนมาเล่นกันเยอะๆ ให้คนมาเล่นกันเยอะๆ อ้าว ทำไม ในเพจมัน ทำไมในเพจมันหลุด ไลฟ์ในเพจมันหลุดได้ไง เอ้า ในเพจหลุดเฉย ไลฟ์ในเพจไม่ขึ้น เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงครับ เดี๋ยวขอปิดไลฟ์เปิดไลฟ์ใหม่ได้อีกทีได้ปะ มีรู้สึกเหมือนไลฟ์มันจะมีปัญหา เดี๋ยวขอเปิดปิดไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกัน ขอนิดนึง เดี๋ยวเปิดปิดไลฟ์แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวขอขอเปิดปิดไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่แป๊บ